สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะกลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราถึง 12 กุมภาเนาะพลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยค่ะคุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์สามารถดูได้หมดเลยนะคะเลือกที่ตรงกับคุณเพราะว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครเป็นแค่ดวงโดยรวมค่ะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ดูเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงรับแต่พลังงานที่ดีนะถ้าพลังงานไม่ดีปล่อยทิ้งไปเลยค่ะเพราะว่าไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวนะอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเลยค่ะพลอยทิ้ง ID Line ไว้แล้วหน้าคลิปหรือถ้าใครที่แอดด้วย ID ไม่เป็นเข้าไปใต้คลิปค่ะนะเข้าไปใต้คลิปที่มีตัวหนังสืออยู่นะเข้าไปแล้วอ่านตรงที่ว่ากดลิงก์นี้นะสามารถเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะเนาะราคาค่าครู30 นาที 299 บาท 45 นาที 500 บาท 45 นาทีจะดูได้กว้างมากนะทั้งคู่ของคุณและของคุณจะค่อนข้างกว้างเขาเกี่ยวข้องอะไรเขาทำอะไรจะดูได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะแล้วใครที่ตอนนี้นะคะ อยากเรียนไพ่ออนไลน์นะกับพลอยก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะนะฮะราคานะก็มี2ราคาสำหรับไพ่ Oracle และก็ไพ่ทาโร่นะคะใครอยากเรียนอยากเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์ไพ่นะคะไว้เลี้ยงตัวเองได้ดูแลครอบครัวนะก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่ะนะคะ ราคาอย่างที่บอกแตกต่างกันนะคะใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้พลอยด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะคุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยนะคะใครที่ยังไม่กดกระดิ่งรบกวนกดกระดิ่งเลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พลอยทำออกมานะคะอย่าไปซีเรียสกับเรื่องราวพวกนี้นะคะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะคะ ชาวราศี แล้วยังไงจะบอกว่า เรื่องราวพวกนี้เนาะ <laughs> วันที่1ถึงเป็นแนวโน้มช่วงวันที่1ถึง15 กันยาค่ะนะคะมาดูกันเรื่องราวความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงนะคะเป็นยังไงโอ้โหเครียดมากๆธาตุลมมิถุนตุลกุมขึ้นมาเด่นมากเลยนะ The Hangman ความสัมพันธ์ถูกมัดไว้คุณยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้นะคุณรู้ทุกอย่างปัญหาคืออะไรแต่ปัญหามันคือคุณรู้แต่คุณแก้ไขไม่ได้หรือคุณปล่อยวางไม่ได้เท่านั้นเองความสัมพันธ์มีแต่ปัญหาเนี่ยตัวคุณเองก็มีความโกรธแล้วก็มีความที่แบบ ไม่มีความสุขกับความสัมพันธ์นี้เลยนะนอนเศร้าเสียใจตลอดเวลานะมันบอกว่าอะไร Wheel of Fortune มันเป็นวงล้อแห่งโชคชะตามันถูกกำหนดไว้แล้วค่ะว่าคุณต้องเจอเรื่องราวพวกนี้นะและมันยังหลุดออกจากกันไม่ได้จริงๆ Wheel of Fortune เหวี่ยงมาเป็น The Hangman ฉะนั้นเหวี่ยงมาปุ๊บเนี่ยมาเป็น The Hangman ฉะนั้น ปัญหายังคาราคาซังปัญหายังหยุดอยู่เพราะอะไรคุณเองก็ยังตัดไม่ได้และก็เป็นกรรมด้วยที่คุณต้องเจอเรื่องราวแบบนี้นะฮะชาวราศีมังกรมาดูกันค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวราศีมังกร5ใบ ขอไพ่ให้กับชาวราศีมังกร5ใบนะคะ10เหรียญพวกคุณอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว The World นะคะ The World เข้ามานะคะ King ถือถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญอายุต่างกันแน่นอนเลยค่ะนะอารมณ์แบบอายุต่างกันนะคะมาดูคู่กรณีค่ะ คู่กรณีได้ไพ่4เหรียญ The Tower นะคะ แล้วก็ไพ่7ไม้1ถ้วยแล้วก็ อัศวินถือเหรียญนะมองจากความสัมพันธ์นี้แล้วทุกคนนะไพ่ของพวกคุณอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วนะมีความเป็นครอบครัวนะมีความที่คนหนึ่งอายุน้อยอายุมากต่างกันได้นะมีเรื่องของคำว่างานเข้ามาเกี่ยวข้องนะมีคนที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของคำว่างานหรือเขาอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคำว่างานได้มาดูกันค่ะคำว่าครอบครัวเกิดขึ้นการ support ดูแลกันนะการใส่ใจคนหนึ่งนะเป็นครอบครัวแต่ว่ามีการ support กันมีความคิดของชาวราศีมังกรนะชาวราศีมังกรนึกถึงคำว่าตัวตนคุณได้ไพ่ของครอบครัวได้ไพ่ของความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวตัวคุณก็ยึดติดกับคำว่าครอบครัวหรือการเงินที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวต้องดูแลต้อง support นะในความคิดของคุณไพ่ The World มาบอกอะไรคุณอยากจะเคลียร์กับปัญหาเก่าๆคุณอยากจะเคลียร์ทุกอย่างให้มันจบลงนะเริ่มต้นกันใหม่ด้วยดีนะพลังงานของการเริ่มต้นที่ อยากจะเคลียร์ให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจบไปแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่เพราะจิตใต้สำนึกของคุณยังรักเขาอะค่ะคุณยังคงรักเขาเนี่ยคุณยังคงรักเขายังคงรู้สึกถึงเขาถึงแม้ว่าเขาเองอาจจะเป็นคบซ้อนหรืออะไรก็ช่างแต่คุณรักเขาด้วยความเมตตารักเขาด้วยความจริงใจนะ อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับคนอายุน้อยที่มาด้วยเรื่องของเงินนะ <laughs> ช่วยคุณอาจจะช่วยเหลือเขาด้วยเรื่องของการเงินความสัมพันธ์เขาเองก็ถือคุณไว้แค่เบาๆอะค่ะคุณรู้สึกได้นะจิตใต้สำนึกหรืออดีตที่ผ่านมาคุณเจอกับคนอายุน้อยที่ยังไม่คาดหวังความจริงจังกับคุณแต่คุณค่อนข้างคาดหวังนะไพ่ของคุณแนวโน้มคุณนะคุณแนวโน้มของคุณก็บ่งบอกถึงตัวคุณเองอะ เริ่มจะเขาเรียกว่าอะไรเริ่มจะเข้มแข็งแต่แค่เป็นแค่ queen นะ queen ก็คือยังไม่ถึง king ยังไม่ถึงอะไรเงี้ยก็แสดงว่ายังเริ่มแบบ มีความมีอีโก้หรือมีความที่แบบเริ่มตึงขึ้นแล้วนะอารมณ์แบบเริ่มตึงแล้วจากที่แบบจิตใต้สำนึกบอกว่ารักอะยังรักยังเมตตาอยู่นะยังรักยังเมตตาอยู่แต่ว่า พอไพ่แนวโน้มแบบเริ่มตึงเริ่มเอาจริงแล้วว่าแบบเริ่มแบบ หาข้อที่มันจะผิดพลาดหรือจะแก้ไขได้อะแต่ว่า ยังไม่ถึงขั้นโหดอะ <laughs> นะยังแบบนะรู้สึกอย่างนั้นนะคะรู้สึกอย่างนั้นว่าเอ้ยเราต้องแก้ไขอะไรสักอย่างแต่ว่า เริ่มแบบ มีความเฉยชา มีความเย็นชามากขึ้นแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันเนาะมีความเย็นชา มีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งอื่นอาจจะเป็นเรื่องของงานหรือมีบางสิ่งอย่างที่คุณกำลังคาดหวังว่าจะทำให้มันประสบความสำเร็จอาจจะวางเรื่องความสัมพันธ์ไปสักพักหนึ่งคุณรู้สึกอย่างนั้นนะ ทีนี้มาดูเขาค่ะมาดูเขา เขาเป็นสี่เหรียญเป็นคนที่ ถ้ามองอาจจะเป็นคนที่รักตัวเองมากๆนะให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองต้องการนะอะไรที่ตัวเองต้องการไขว่คว้ามาไว้ที่ตัวเองหมดเลยนะไม่ยอมให้ใครเข้ามาเป็นภาวะของการที่ปกป้องตัวเองก็ได้นะรักตัวเองหรือกำลังอยู่ใน safe zone กำลังอยู่ในความรู้สึกของตัวเองเพราะว่าความคิดของเขามีบางสิ่งบางอย่าง The Tower เกิดขึ้นแบบฉับพลันมีถูกจับโป๊ะหรือเปล่าถูกเกิดอะไรขึ้นแบบฉับพลันแล้วเขาต้องเจอปัญหาอยู่อะนะปัญหาของเขานะเขาเลยเลือกที่จะปิดกั้นทุกอย่างจิตใต้สำนึกบอกว่าปิดกั้นนะปิดกั้นกับความรู้สึกต่างๆที่เจออยู่ณเวลานี้นะเจออยู่ณเวลานี้นะคะเขาก็เลยเลือกที่จะปิดกั้นนะปิดกั้น นะคะเขาทำเองนะในอดีตที่ผ่านมาพลอยมองว่าเขาทำในการที่อะไรมีความสัมพันธ์เริ่มต้นเข้ามานะมีการความสัมพันธ์ที่มันเริ่มต้นไปเจอสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นเข้ามาเขาคาดหวังการไปนะตัวตนเขานะกำลังวางแผนกับอนาคตของเขาอยู่นะเขากำลังวางแผนอนาคตของเขาอยู่อาจจะทำงานไปนู่นมานี่แต่การที่เขานิ่งอยู่อย่างเนี้ยบล็อกหรือปิดกั้นบางสิ่งอย่างเขามีความคาดหวังกับอนาคตที่เขากำลังจะเป็นไปนะนี่คือเรื่องราวของเขามีบางอย่างจบลงมีบางอย่างเริ่มขึ้นใหม่นะแต่ชาวราศีมังกรพลอยว่าคุณนะคุณกำลังแบบ ภาวะของคุณอะ รู้ปัญหาไงรู้ปัญหาก็เลยเลือกที่จะโอเคเงียบโอเคไม่เอาอะไรเงี้ยมีจบบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่บางสิ่งบางอย่างนี่คือความสัมพันธ์ของพวกคุณนะแต่ว่าชาวราศีมังกรเองแบบ ร้อนรนอะร้อนรนอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเลือกที่จะนิ่งนะเก็บอาการมากๆแต่เขาคือแบบถ้าจบจบเลยคนนี้คือแสดงออกว่าจบจบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาดูกันว่ามาดูนะคะ มาดูกัน ไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าถ้าชาวความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีมังกรเป็นยังไงนะ ถามว่าอึดอัดอะอึดอัดแน่แหละนะมีไพ่ของตะปูไพ่ของหนามขึ้นมาเยอะเลยอึดอัดมากๆแต่ ยังคงรักอะพลอยว่ายังคงรักพวกคุณอาจจะอายุต่างกันนะยังคงรักนะแต่ว่ารู้ทั้งรู้ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะจบลงนะความสัมพันธ์นี้แต่คุณแบบว่าพยายามจะทำทุกอย่างนะเพื่อรั้งไว้เอาคุณพยายามเอาอะไรมาพันมันไว้เพื่อไม่ให้สิ่งนี้มันหลุดออกจากตัวคุณไปนะความเจ็บปวดมันมีค่ะนะแต่คุณเลือกที่จะแบบพยายามจะแก้ไขใช้ความนิ่งเพื่อสยบปัญหา อยากจะดึงเขากลับมาพลอยมองลักษณะนั้นนะหรืออีกความรู้สึกหนึ่งคุณก็บอกว่าบางทีถ้าปล่อยให้มันจมไปความเจ็บปวดมันอาจจะจบลงก็ได้นะจบลงก็ได้บางทีมันกลายเป็นว่า เคยรักมาก มันก็กลายเป็นแค้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยรักมากเท่าไหร่ก็ปล่อยให้มันเป็นความแค้นไปนะความสัมพันธ์บางคู่บางคนจบไปแล้วคือจบนะแต่นี่คือคนที่กำลังมีประเด็นมีปัญหาอยู่นะมีประเด็นมีปัญหาอยู่คุณเลือกที่จะพยายามทำอะไรให้นิ่งมากๆแต่ว่ารู้ไหมว่าการนิ่งของคุณมันทรมานคุณนั่งทับตะปูอยู่มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่มันถูกทิ่มแทงถูกกระทำอยู่นะเวลานี้ก็ได้ชาวราศีมังกรเจ็บปวดนะคะ นะมาดูกัน แล้วเขาล่ะรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีมังกรที่มีปัญหากันอยู่ณเวลานี้ค่ะ เขาอะนะเขาอะอยากจะก้าวไปข้างหน้านะแต่มันติดบางสิ่งบางอย่างที่มัน ยังไปไม่ได้มันอาจจะมีคนที่เกี่ยวข้องหรืออะไรคนใกล้ตัวเขาที่ทำที่ยังต่อว่าเขายังทำให้เขาถูก เหมือนเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเขาอยากจะไปแล้วล่ะนะอยากจะไปแต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องดึงเขาไว้อะเช่นคนในครอบครัวหรือคนที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวพวกนี้มันเลยทำให้เขาไปได้ไม่เต็มที่เขาอยากหาทางออกกับเรื่องนี้นะเขาอยากหาทางออกกับเรื่องนี้นะให้มันแบบเนี้ยแต่ว่าไปข้างหน้าก็ยังไม่รู้จุดหมายไปข้างหน้าก็ยังไม่รู้จุดหมายแต่ถ้าไม่ไปก็อึดอัดนะความรักมันเหมือนหมดรักอะคำว่าหมดรักอะมันไม่อยากอยู่แล้วมันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะเขาก็เลยแบบ เครียดไหมก็เครียดนะก็ยังรู้สึกว่าไม่ แฮปปี้กับสิ่งที่เป็นอยู่นะเขาเองอาจจะอยากพยายามจะแก้ไขเรื่องนี้เหมือนกันอยากจะให้มันจบลงด้วยดีนะแต่ว่า เหมือนเขาเป็นคนที่ พลอยมองว่า เรื่องในความรู้สึกของเขาอะ เรื่องในความรู้สึกของเขาอะ เป็นคนที่เหมือนคนเอาแต่อารมณ์ตัวเองด้วยนะเอาแรงความรู้สึกของตัวเองจะมีคนที่รั้งเขาได้ก็ไม่กี่คนอาจจะเป็นผู้ใหญ่พ่อแม่หรือคนอะไรก็ช่างนะฉะนั้นมีคนที่คอยรั้งเขาได้นะ ถามว่าเขารู้สึกอึดอัดไหมเพราะว่าเขาอึดอัดมากๆนะอยากจะไปจากจุดนี้นะอยากจะไปจากจุดนี้ มองว่ามันเป็นความหมดรักอะมันเป็นความที่แบบ เป็นความที่แบบจะพูดว่ายังไงอ่ะคนนึงยังอยากมีไว้อีกคนนึงยังอยากจะดึงไว้นะอีกคนนึงอยากจะดึงไว้อีกคนนึงอยากจะไปอ่ะนะไปดึงกลับมาก็ไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือเรื่องราวที่มันแบบความสัมพันธ์ที่มันอยู่ด้วยอารมณ์และปัน เขาเรียกว่าอะไรความต้องการของตัวเองอ่ะ ถ้าอยู่ก็อยู่แบบ เย็นชานะอยู่แบบเย็นชากลับมาก็อยู่แบบเย็นชาค่ะนะมาดูกันค่ะ ถึงกลับมาได้วันหน้าก็ไปอีกอารมณ์แบบนี้เพราะว่ามันคือความรักที่มันแทบไม่มีแล้วอะค่ะเนี่ยขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณหน่อย8ดาบเห็นไหมยังผูกพันธนาการกันไว้อาจจะมีเรื่องของคำว่าครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะอาจจะดึงกลับมามันก็จะเป็นมีคำว่าครอบครัวนะพวกคุณอาจจะเป็นครอบครัวอย่างที่บอกแต่มันไม่ได้มาแบบสบายใจนะมีแบบ ถือไว้ก็ถือไว้อาจจะช่วย support ในเรื่องของการเงินครอบครัวเขาช่วยเหลือคุณนะช่วยเหลือคุณดึงเขากลับมาหรืออะไรก็ช่างแต่พลอยบอกเลยว่าดึงกลับมาได้ก็ไม่ได้มีความสุขนะ ถึงจะเอาเขากลับมาเอาการกลับมาของเขามาอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้พลอยบอกเลยว่า เหมือนเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวค่ะเหมือนเขาเป็นคนที่แบบ ยากที่จะ กลับมาเป็นคนเดิมของคุณนะไพ่มันดูแรงนะไพ่มันดูแรงนะบอกว่าถึงกลับมาได้มันก็ยังคงคุณยังคงต้องเจ็บปวดกับเรื่องนี้อยู่นะหรือเขากลับมาคุณก็อยู่กับความ ไม่ไว้วางใจอะค่ะนะถามว่ากลับมา 100% ไหมนะมองจากไพ่ กลับมาก็ไม่มีความสุขหรืออาจจะไม่กลับมาแต่มันจะมีคำว่าครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาเกี่ยวข้องหรือตัวคุณเองยังคงนึกถึงว่าเขาเป็นครอบครัวแต่เขากลับรู้สึกว่า อยากค้นหาสิ่งใหม่ๆอะค่ะนั่นแหละนี่คือในช่วงครึ่งเดือนเนี้ยนะมันเป็นอะไรที่แบบ พลอยมองว่ามันไม่ได้ 100% สำหรับการโอ๊ยกลับมา happy หรืออะไรถ้ากลับมากรณีที่หนึ่งถ้ากลับมา ความรักก็ไม่ได้ดี กลับมาก็อยู่กับความไม่ไว้วางใจหรือไม่กลับมาก็มีการที่ได้พูดคุยสื่อสารเกี่ยวข้องกับครอบครัวเขาอยู่ดีอะค่ะนะคะ นะมาดูกันนะชาวราศีมังกรขอไพ่เนี่ยค่ะว่าถ้าเขาบอกกับชาวราศีมังกรได้หนึ่งประโยคเนี่ยเขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีมังกรคะ ถ้าเขาบอกชาวราศีมังกรได้หนึ่งประโยคเขาอยากบอกอะไรคะ ไม่ว่าคุณจะทำขนาดไหนนะ คุณเองอาจจะอยากให้เขากลับมามากพยายามทำทุกอย่างให้ครอบครัวเขาไปเหนี่ยวรั้งหรือคิดจะถึงขั้นทำแบบเนี้ยนะก็ไม่อยากดูไปในเรื่องแบบนี้ทำของหรือพยายามดึงทุกอย่างหรือเอาอะไรมาล่อมาอ่อยเขาอะนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรทุกๆอย่างให้รู้ไปเลยว่าเขารู้สึกได้ว่ามันจบแล้วอะนะมันจบแล้วนะมันเป็นความรักที่มันแตกต่างกัน นะเขาอยู่กับคุณเนี่ยคุณอาจจะให้เขาได้ทุกอย่างนะแต่มันไม่ตรงในสิ่งที่เขาต้องการนะไม่ตรงในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ นะ โอ้ยไพ่มันใหม่นะติดกันนะฮะไพ่มันใหม่ติดกันมันอยากออกมาก็จะอ่านทั้งหมดนี้แหละนะมันบอกว่าเขาเองยังอยากที่เขาไม่ชอบถูกควบคุมนะเขาไม่ชอบถูกควบคุมไม่ชอบให้ทำแบบนี้แบบนั้นนะอารมณ์เขาคือถ้าเขาจะรักใครสักคนเนี่ยมันต้องเป็นความรู้สึกที่แบบ เขารักด้วยใจ นะเขาสัมผัสได้ว่า มันไปด้วยกันได้ในทิศทางเดียวกันอ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมมันคนละทิศคนละทางแต่ว่ามันจำใจหรืออะไรก็ช่างนะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ชอบถูกควบคุมนะการถูกควบคุมการที่ต้องทำอะไรโดยที่เขาไม่ต้องการเขาไม่อยากได้นะ และก็เห็นไหมนะเขาบอกว่าถ้าเขาจะรักใครสักคนมันต้องรู้สึกว่า มันไปด้วยกันได้นะฉะนั้นชาวราศีมังกรคุณพยายามเท่าไหร่นะเขารู้สึกได้ว่ามันจบลงแล้วอะค่ะชาวราศีมังกรนะคะมาดูชาวราศีมังกรถ้าบอกเขาได้หนึ่งประโยคล่ะ สลับกันได้นะคะสลับกันได้ใครถูกกระทำใครเป็นผู้กระทำก็เลือกดูกันตามอัธยาศัย <laughs> ถ้าตามอัธยาศัยเลย อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะเราก็อย่าไปซีเรียสเนาะรับแต่พลังงานที่ดีนะวันนี้พลอยดูอ่านไพ่แรงๆเนาะแต่มันขึ้นมาอย่างนี้อะค่ะนะอ่ะมาดูกัน ชาวราศีมังกร คุณยังเปิดทางให้เขาเสมอนะคุณยังรักเขาเสมอเอาบันไดพาดไว้ให้เลยกลับมาได้ทุกเมื่อนะกลับมาได้ทุกเมื่อคุณรอเขาอยู่ตรงนี้นะ มีทางปูทางไว้ให้เขากลับมาปูทางของความสัมพันธ์แต่คุณก็รู้แหละว่าการที่เขากลับมามันก็อาจจะมาทำให้คุณเจ็บซ้ำอีกอ่ะแต่คุณรักเขาอ่ะชาวราศีมังกรคุณรักเขาอ่ะนะอยากให้กลับมานะคุณยัง คาดหวังถึงการที่ได้ดูแลได้ใส่ใจเขานะ นะได้ดูแลได้ใส่ใจเขาคุณยังคาดหวังยังมีการที่ขอพรอยู่เสมอๆอยากให้เขากลับมาอยากให้ความรักของคุณนะกลับมาลงตัวอีกครั้งนะ ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอจากคำอวยพรคำ พรทุกประการที่อยากขอก็คืออยากให้กลับมาถึงแม้ว่ารู้ว่ากลับมาเขาเองอาจจะยังไม่เทใจให้เรา 100% เขาเปลี่ยนไปแล้วก็ช่างเถอะแต่ก็ปูทางไว้ให้เขากลับมานะคุณอยากบอกเขาแบบนี้นะ นะทีนี้มาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำนะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีมังกรหน่อยค่ะ ประมาณว่าต้องทำยังไงถึงจะได้เขากลับมานะชาวราศีมังกรคุณบอกว่าคุณหาวิธีเหลือเกินต้องทำยังไงนะ ขอดูหน่อยค่ะสองดาบนะ Judgment The Sun นะวันหนึ่งคุณจะได้รับอะไรที่ดีวันนี้คุณเองอาจจะยังเจอกับปัญหาที่มันคาราคาซังนะถูกเป็นตัวเลือกนะ คุณเองก็ยังหลุดจากตรงนี้ไม่ได้อยากจะทิ้งเรื่องราวทั้งหมดแล้วเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลือกที่จะอยู่คนเดียวหรือเลือกจะยังมีเขาอยู่ในใจคุณยังลังเลอยู่ค่ะแต่วันหนึ่งนะพลังงานดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยความรักที่คุณมีหรือสิ่งดีๆที่คุณทำคุณจะถูกปลดปล่อยออกจากสิ่งนั้นและไพ่ที่ดีที่สุดขึ้นมาแล้วนะการเริ่มต้นของคุณในสิ่งใหม่มันจะเกิดขึ้นแค่ขอเวลานะตอนนี้มันทุกข์อยู่อย่าพยายามไปดึงเขากลับมาในเวลานี้นะถ้าเขาใช่คู่คุณเขาจะกลับมาเองแต่ถ้าเขาไม่ใช่ สิ่งใหม่ๆมันจะมาทดแทนคุณค่ะชาวราศีมังกรนะปล่อยวางบ้างความสัมพันธ์ของพวกคุณอาจจะอายุต่างกันหรือมันต่างกันมากๆคุณเองอาจจะตอบสนองหรือ บางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการไม่ได้ฉะนั้นวันหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะหรือบุญที่คุณทำมาหรือ อะไรก็ช่างจะส่งสิ่งดีๆมาให้คุณเองค่ะมันอาจจะเป็นการอยู่คนเดียวก็ได้แต่เป็นการอยู่คนเดียวแบบมีความสุขหรือมีพลังงานอะไรที่เข้ามาทำให้คุณมีความสุขก็ได้นะฉะนั้นคุณอย่าไปยึดติดกับมันนะชาวราศีมังกรปล่อยผ่านไปเลยค่ะนะนิ่งบ้างนะนิ่งบ้าง ลุกบ้างนิ่งบ้างแต่อย่าลุกตลอดเวลายิ่งลุกบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่ของเรามันก็กิ้งหนีค่ะนะมันก็กิ้งหนีลงไปอยู่ดีอะค่ะเนาะโอเคค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะชาวราศีมังกรนะ ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดกระดิ่งเนาะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปค่ะ ดวงนี้ไม่ใช่ดวงของใครนะจะมีพลังงานที่มันแรงนะก็อยากให้รับแต่พลังงานดีๆนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ